เรื่องนี้ด้วยนะคะพี่สุรัตน์แล้วก็ ฝากเรื่องความปลอดภัยของทรัพย์สินของผู้ค้าด้วย ฝากด้วยรักษาความปลอดภัยของทรัพย์สิน
คำ สุดท้ายนิดนะครับ อันนี้สำคัญมากครับ ไฟไหม้ครับ ฝากทุกคน
นี่ไฟไหม้ที่ผมสอบถามเนี่ยครับ
ดูแลนะครับช่วยดูแลให้ด้วยนะครับช่วยสเต็กหน่อยครับฝาก
ไฟไหม้ครั้งล่าสุดเนี่ย เพิ่งเห็นบอกว่าสายไฟเก่าใช่ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ร้องขอจริงๆเสียค่าไฟนะคะแต่การรถไฟบอกว่า เกี่ยงให้การไฟฟ้าเกี่ยงให้การรถไฟเปลี่ยนใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงแต่จริงๆแล้วเราเสียค่าไฟการไฟฟ้าน่าจะเป็นผู้มาเปลี่ยนให้เรา
เอางี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้ฟังอย่างนี้นิดนึง
ไฟฟ้านะ
คือเรื่องระบบไฟเนี่ย ตลาดนั้นมันมา30กว่าปีแล้วมันเก่าคราวนี้เนี่ยไอสายไฟเนี่ยมันแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนที่เดินเข้าจากหม้อแปลงใหญ่เนี่ยของการไฟฟ้าเนี่ยแล้วมาสู่เมนหลักภายในโครงการเนี่ยก่อนที่จะเข้าร้านเนี่ยนะครับมันเป็นของการไฟฟ้า
ตามร้าน
มันเป็นส่วนของการไฟฟ้ารับผิดชอบไม่ใช่ของการรถไฟนะครับเป็นของการไฟฟ้า
การไฟฟ้าค่ะ
แต่สายย่อยที่เข้าจากตัวเมนหลักในแต่ละโครงการเข้าร้านค้าเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของพวกผู้ค้าเองซึ่งมันเก่าด้วยกันทั้งคู่มันไม่ได้เก่าเฉพาะไอ้ส่วนไหนส่วนนี้ไอ้ที่มันไหม้เนี่ยมันก็มาจากทั้งสองสาเหตุไอ้ 3-4 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งจากสายเมนใหญ่ มันช็อต
ส่วนมากไม่ใช่ค่ะ นิดนึงนะคะสาเหตุที่ไหม้ที่ผ่านมาคือส่วนที่อยู่ในร้านค้าเนี่ยผู้ค้าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนได้แต่ส่วนที่อยู่นอกร้านเนี่ย ผู้ค้าไม่มีอำนาจจะไปเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนไม่ได้นะคะต้องให้การไฟฟ้าเปลี่ยนให้เราแล้วที่ไหม้ที่โครงการ3เนี่ยนอกร้านโครงการ21นอกร้านค่ะ นอกร้านทั้งสิ้นหรือแม้แต่โครงการ6ก็ไม่นอกร้านซึ่งผู้ค้าไม่อาจไปเปลี่ยนตรงนั้นได้เป็นความรับผิดชอบของการไฟฟ้าซึ่งการไฟฟ้าบอกว่าการรถไฟไม่อนุญาตให้เปลี่ยนก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็โยนกันไปโยนกันมาผู้ค้าก็เลยแบบตกลงว่า เป็นอย่างนั้น
คืออย่างนี้นะฮะ
ที่จารึก
คือไฟฟ้าเนี่ยผมจากตั้งแต่ที่ไหม้โครงการ6ผมก็ประสานตลอดนะเขาก็มีนโยบายอยู่ตอนเนี้ยเขากำลังคือปัญหาเลยคือเดิมทีสมมุติว่ามีอยู่100แผงเขาก็ตั้งเมนมา100แผงซึ่ง100แผงนะเขาวัดโหลดแล้วว่าจะประมาณ200กิโลวัตต์เขาก็ตั้ง200มาพอ200มาปั๊บปัจจุบันเนี้ยแต่ละแผงเริ่มติดแอร์เริ่มอะไรขึ้นมาไฟฟ้ามันจะสูงสูงกว่านี้
ที่จารึก
ปัจจุบันเนี้ยพอรถไฟเข้ามาปั๊บเราก็จะให้ถ้าจะใครจะติดแอร์จะต้องไปขอที่ไฟฟ้าถูกไหมฮะ
ต้องไปขอหม้อใหม่ 5 แอมป์
ต้องไปเปลี่ยนหม้อหม้อนะเปลี่ยนแต่สายไม่ได้เปลี่ยน
ไอ้ 15แอมป์ แต่สายไม่ได้เปลี่ยน
อันนี้มันก็โหลดเรื่อยพอโหลดปั๊บไฟฟ้าเนี่ยพอมันช็อตตรงเนี้ยมันจะวิ่งเข้าเมนใหญ่ วิ่งเข้า
นี่ของพี่นี่พี่รับผิดชอบ
ของผมเริ่มรถไฟครับ
รถไฟฮะ รถไฟ ถ้าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องนัดไฟฟ้า
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆผู้ค้าเนี่ยก็ดีลกับการไฟฟ้าแล้วนะคะแต่การไฟฟ้าเนี่ยเกี่ยงงอนค่ะไม่ใช่อันนี้เราเห็นว่ามันไม่ใช่ความผิดของการรถไฟแน่นอนแต่ว่าเป็นการไฟฟ้าที่ เกี่ยงอยู่ไม่ยอมมาเปลี่ยนให้ ซึ่งผู้ค้าก็ดีลกับการไฟฟ้าโดยตรงด้วยนะคะ
อันนี้ขออนุญาตนิดคือไฟฟ้าเขาก็พยายามทำนะเพราะว่าอย่างโครงการ2 3เนี่ยเขาก็เปลี่ยนเมนแล้ว แล้วคราวนี้ก็มีนโยบายว่าเขาจะเพิ่มมาดเพิ่มหม้อแปลงคือจะไม่ให้คุมเยอะเพราะถ้าคุมเยอะเนี่ย
ถามไปเลย นะเป็นคนนัดเรื่อง
พอไหม้ตัวมันวิ่ง
เขาจะพา
มันจะ
เข้ามิเตอร์ใหญ่มันจะ
ที่จารึกไปวางอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ระเบิดเลยนะฮะ
ผมไม่ได้เป็นคนตามเรื่องนี้อยู่
มันก็เลยปัญหาเขาเลยจะพยายามแยกหม้อคราวนี้เขาก็ต้องตั้งงบประมาณ
ก็ควรเป็นโครงการ 3 กลายเป็นโครงการ15 นำร่อง
รู้สึกว่าเขาก็ตั้งไปให้ทุกปีปีเนี้ยรู้สึกจะถึงโครงการ4แล้วอะนะฮะแต่ทีนี้
มีเปลี่ยนทุกปีใช่ไหมคะ
ครับครับก็เปลี่ยนสายเมน
ตรงส่วนนี้ถ้าเกิดว่าพี่จารึกมีอะไรจะให้ผู้ค้าช่วยเหลือ
พี่ มัน 29โครงการนะพี่
แต่คราวนี้
2 ปีกว่า3 ปีเพิ่งโครงการ 4
ผมพูดว่าอย่างนี้นี่
<laughs> พี่มัน 29โครงการนะพี่
ผม ไม่ใช่ คือตรงนั้นมันใช้ไฟเยอะที่สุดนะโครงการ2ใช่ไหมใครยอมรับไหมโครงการ2เนี่ย
พี่จารึกคะ
แล้วตอนนี้ไม่
เออจริง
ไหม้เลยถูกไหม เพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะไหม้โครงการ2อะแทบทุกสัปดาห์ นะฮะแล้วปัจจุบันไม่มีแล้วเพราะว่าเขาเปลี่ยนแล้วเขาก็ไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็เลยไปไหม้โครงการ3อาทิตย์ที่แล้ว
คือ คราวนี้ผมก็ถามนโยบายเขาเพราะว่าของเขาเนี่ย ลักษณะถ้าเขาจะมาทำตรงเนี้ยเขาต้องวัดโหลดก่อน คือโหลดเราไม่ถึงเขาก็จะไปติดไอ้1,200 500ไม่ได้ เขาก็จะติดเฉพาะ
เดี๋ยวเล่าให้อย่างนี้ฮะให้คนที่ไม่ได้เรียนไฟฟ้าฟังคืออย่างนี้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยการติดหม้อแปลงเนี่ยมันต้องพอดีกับปริมาณการใช้
เท่าที่พออันนี้ผมไม่มั่นใจ ครับครับ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าจะให้การไฟฟ้าเขาไปตั้งเพื่อ คาดการรองรับ
เกิน
เขาไม่ได้
อนาคตเนี่ยเขาก็บอกว่ามันยังใช้ไม่ถึงแล้วอยู่ดีจะมาให้ฉันตั้งงบประมาณเพื่อจะไปจ่ายนี่ทำไมนึกออกไหมฮะไอเรานี่ก็บอกเอางั้นก็ติดไปเลยเดี๋ยวเผื่อคนทุกคนติดแอร์หมดเขาบอกเอาก็ตอนนี้มันยังไม่ติดแอร์เนี่ยถ้าเกิดฉันไม่ทำเนี่ยมันก็เขาเรียกอะไร
ลงทุนสูง
มันเกินความจำเป็น
เกินงบประมาณ
เขาก็เลยบอกว่าเอางั้นถ้ารอให้มันใช้ถึงก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทยอยเปลี่ยน
มันก็เลยไหม้ไปก่อน
นี่ผมพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนะคราวนี้มันก็เป็นไก่กับไข่ละบางทีไอ้นี่มันก็ใช้เกินไฟฟ้ามันมาเปลี่ยนมันก็เกิดอาการไหม้ไอ้ใช้ยังไม่ถึงปั๊บเขาบอกอาจจะเปลี่ยนไปเลยเพื่อความปลอดภัย การไฟฟ้าเขาบอกเอาถ้าให้ฉันจ่ายงบประมาณไปทำไมมันยังใช้ไม่ถึง มันเป็นอย่างเงี้ยครับปัญหาเล่าให้ฟังง่ายๆ
อันนี้ก็เลยใช้วิธีจะเพิ่ม มิเตอร์ใหญ่เพิ่มมาดสอยมาดไปไหมแต่คือว่าตัดครึ่งหนึ่งมารวมตรงนี้ครึ่งหนึ่งไปรวมตรงนี้อย่างเงี้ย
ไม่มี ครับ
ก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวเรานัดการไฟฟ้าให้เขามาชี้แจงให้ทราบด้วย
ครับ
แล้วก็
แล้วขอนิดนึงได้ไหมถ้าจะให้ปลอดภัยจริงๆนะทุกร้านเนี่ยควรจะมี
สับสวิตช์
คัทเอาท์ของตัวเอง
มีกันไหมครับ
จริงมีค่ะแล้วก็
ครับ
ไม่มี
จริงๆเรา
มันคืออย่างนี้บางร้านมีบางร้านไม่มี
ไม่ทุกร้านนะไม่ทุกร้าน
ส่วนมากไม่ได้ใส่
เพราะว่าผมไปถามแล้วอย่างที่ทางตีบอกว่าให้ติดทุกมาตรไอ้ทุกมิเตอร์ใหญ่อะ
ยกเว้นพวก
ครับผม
ไฟฟ้าเขาบอกถ้าเขาติดปั๊บมีคนขโมยใช้ไฟเขาตรงนั้นจะทำ เพราะว่ามันไปอยู่ข้างนอกนะฮะ
เอามีใคร